เนี่ยค่ะ
Nu gaan we terug naar de kerk. Kom.
อันโลมินเจไลโนมินเจเฮียแกะนะ
Ik ben kant.
เนี่ยค่ะ ฝั่งทุ่งตรงนู้นก็จะเป็นแกะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเนาะ คนมาเที่ยวเป็นกรุ๊ปกันเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ย ทุ่งนาของ Volendam ค่ะ เนี่ย ถ้าไปอีกทางนี้ก็จะเป็น Bibliotheek ก็คือร้านยาขายยา Dorp House ก็จะเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ
Hè? Daar is
นี่ก็จะเป็น
waar heel veel mensen doodgegaan zijn in de Tweede Wereldoorlog. Dat is onder geboren was. Dat was 52 oorlog,
เนี่ยค่ะหมู่บ้าน
Syrië.
เล็กๆสมัยก่อนของฮอลแลนด์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ